เมื่อเราพร้อมนะครับที่จะลงมือทำแล้ว พี่เอได้รวบรวม ระยะของการปลูก ที่จะทำให้เราแบบว่าสามารถที่จะเริ่มต้นได้นะครับ ไว้3ขั้นนะครับ ขั้นต้นก็คือนะครับ พืชผักสวนครัวนะครับ อย่างเช่นพริกขิงข่าตะไคร้กะเพราโหระพานะครับ หรือว่าผักที่เพาะเมล็ด ชนิดต่างๆนะครับ ซึ่งผักเหล่านี้นะครับ เราสามารถที่จะปลูกในกระถาง หรือว่าปลูกในตะกร้า หรือว่าปลูกในน้ำได้นะครับ
ซึ่ง
พืชผักเหล่านี้นะครับ จะทำให้เรานะครับ มีอาหาร กินทันทีในระยะไม่เกิน1เดือนนะครับ โดยเฉพาะผักบุ้งนะครับ ซึ่งผักบุ้งเนี่ยเป็นอะไรที่ปลูกได้ง่ายมากนะครับ เพื่อนๆก็ลอง เลือกดูครับ เลือกดูให้เหมาะกับพื้นที่นะครับ ให้เหมาะกับพื้นที่ที่เรามีอยู่นะครับ
ซึ่ง
ในระยะแรกนะครับ ก็ขอให้เรานะครับ ปลูกให้ง่ายที่สุดเร็วที่สุดนะครับ ไม่ต้องไป ยกแปลง ไม่ต้องไป บุกเบิกพื้นที่อะไรนะครับ แค่ใช้กระถางใช้ตะกร้านะครับ
ใช้สิ่งที่
เรามีที่อยู่ใกล้ตัวนั้นครับ มันจะลดเวลาการทำงาน จะลดเวลาการบริหารจัดการของเราไปได้เยอะเลยนะครับ ต่อมาระยะกลางนะครับ ระยะกลางนะครับ พี่เอ๋จะแนะนำว่า ฝรั่งครับ คือฝรั่งเนี่ย มันจะปลูกได้ทุกพื้นที่เลยครับในบ้านเรานะครับ แล้วเพื่อนๆในระยะ1ปีเนี่ย ระยะกลางไม่เกิน1ปีเนี่ย เพื่อนๆจะมีผลไม้กินนะครับ ผักชายานะครับ ผักชายาเนี่ยก็คือพี่เอ๋เป็นคนชอบกินคะน้าใช่ไหมครับ แต่ว่าพี่เอ๋ไม่ชอบปลูกพืชล้มลุกที่ต้องปลูกแล้วปลูกอีกนะครับ ผักชายานะครับ กินอร่อย เหมือนคะน้าเลยนะครับ คือเราปลูกครั้งเดียวเราสามารถจะเก็บกินได้ทั้งปีแล้วครับ แล้วก็ มันขยายพันธุ์ได้ง่ายมากนะครับ แค่ตัดต้นแล้วก็ไปชำไปปักชำ ที่ตรงไหนก็ได้ มันก็จะขึ้นของมันเอง รดน้ำหน่อยแค่นั้นเองนะครับ มะกรูดมะนาวนะครับ ต้นขี้เหล็กนะครับ หรือว่าพืชผักชนิดใดก็ได้ที่เพื่อนรู้สึกว่าเพื่อนชอบกินนะครับ ซึ่งในระยะเวลาไม่เกิน1ปีนะครับ เพื่อนๆจะมีผลไม้กินนะครับ หรือไม่ก็มี อาหารนะครับ ที่เป็นพืชยืนต้นนะครับ คือสำหรับพี่เอ๋นะพี่เอ๋ไม่ชอบปลูกพืชล้มลุกอย่างที่พี่เอ๋ กล่าวไปแล้วนะครับ พี่เอ๋ชอบปลูกผักที่มันปลูกครั้งเดียวแล้วเก็บกินได้ทั้งชีวิต อย่างเช่นขี้เหล็กนะครับ คือขี้เหล็กเนี่ยพี่เอ๋ปลูกครั้งเดียวแล้วพี่เอ๋ก็ตัดแต่ง คือมันจะมี ยอดให้เรากินทั้งปีนะครับ มันมีพืชผักหลายชนิดนะครับ ที่เราสามารถที่จะปลูกเป็นอาหารได้นะครับ เป็นไม้ยืนต้น เพื่อนๆก็ลองไปเลือกดูนะครับ ว่าเพื่อนๆชอบกินผักชนิดใดนะครับ ต่อมาพืชผักระยะยาวครับ ก็คือ ระยะที่3ปีขึ้นไปให้ผลผลิตนะครับ ซึ่งถ้าเป็นกิ่งพันธุ์นะครับ ก็จะอยู่ที่3ปี แต่ถ้าเกิดเพาะเมล็ดเนี่ย ก็จะอยู่ที่ประมาณ5ปีขึ้นไป หรือว่าอาจจะนานกว่านั้นนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่ค่อยดูแลบำรุงปุ๋ยไม่เพียงพอนะครับระยะเวลามันก็จะขยายออกไป
ซึ่งพืชระยะยาว
นะครับ ก็อย่างเช่นส้มเงาะทุเรียนอะโวคาโดมะขามผลไม้ชนิดใดหรือว่าพืชผักชนิดใดเพื่อนๆก็ลองไปหามาดูนะครับแต่ว่าระยะ3เนี้ยมันจะเป็นเขาเรียกว่าพืชยืนต้นนะครับเป็นไม้ยืนต้นนะครับ
หรือว่าผล
อย่างที่บอกไปแล้วนะครับเพื่อนๆเวลาเพื่อนๆได้ต้นพันธุ์มาแล้วนะครับเพื่อนๆก็ เลือกให้ถูกกับลักษณะของภูมิประเทศนะครับอย่างเช่นนะครับภูมิประเทศที่อยู่ใกล้แหล่งน้ำเพื่อนๆควรปลูกผักที่เขาเรียกว่าผักชุ่มน้ำหรือว่าผักที่เขาชอบน้ำมากๆนะครับ แล้วที่ปานกลางระดับที่ปานกลางนะครับเพื่อนๆก็อาจจะปลูกผลไม้ที่แบบว่าให้ผลผลิตเร็วที่แบบไม่ได้ต้องการน้ำมากแค่น้ำหยดหรือว่า น้ำที่ชุ่มชื้นพอสมควรนะครับแต่ถ้าเกิดพื้นที่สูงเพื่อนๆก็ต้องเลือกนะครับเพราะว่า ต้องเป็นพืชที่ทนแล้งนะครับต้องเป็นผลไม้หรือว่าไม้ยืนต้นที่ทนแล้งไม่อย่างนั้น เพื่อนๆก็จะต้องมีปัญหากับการลดน้ำ ในช่วงหน้าแล้งบ้านเรา จะมีอากาศที่ร้อนมากเพื่อนๆก็จะต้องบริหารจัดการหรือว่าต้องลงทุนเกี่ยวกับ ระบบน้ำเยอะมาก ยังไงถ้าเกิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับเพื่อนๆก็ติดตามต่อไปนะครับพี่เอก็จะนำประสบการณ์ที่พี่เอผ่านเรื่องราวการทำสวนนะครับ มาให้ได้ชมกันนะครับ